ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและวันนี้อยู่กับเฮียแจ็คนะจ๊ะเราอยู่กับ Dream of Macau นะเกมเก่ามาก ของค่าย พี จี แหละไม่มีอะไรมากมายเลย ก่อนอื่นก่อนใดเลยลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะกดสมัครกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า วันนี้เราเอาทุนมาที่ สามพัน เล่นเบ็ดร้อยเปิดสักสิบเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากมาย เปิดแล้วก็ดู นี่เมื่อวานเมื่อวานสองวันที่แล้วนี้ แตกกันแบบกระจุยกระจายเลย หมื่นสามพัน เอะอะเข้าเอะอะเข้าเดี๋ยวมาดูวันนี้ก่อนเข้าไหม ยังนะ ยังไม่เริ่มเข้าเลย โอ้ยนี่แหมกำลังจะกำลังจะพูดว่ายังนิ่งอยู่เลยแหม มาร้อยแปดสิบเอ้ยยังจะ ดูดีๆก็ยังอยู่ สามพัน อยู่เด้อยังไม่ต่ำเลย ยังไม่ต่ำลงเลยนี่ได้เพิ่มด้วย วายมาอีก ยังไงยังไหลอยู่ ไหลไปเรื่อยๆอ๋อจบแค่นี้โอเค สิบ โอ้ยยังอยู่ สามพัน กว่าอยู่เลยยังรองอยู่เลย สามพัน กว่าๆเอ้าเพิ่มมาอีกห้าร้อยเป็น สี่พัน scatter ไม่มานะไม่เหมือนเมื่อวานเลย เมื่อวานนี้ scatter เข้ากระจุยเลย สงสัยเกมเก่าไป เหมือนเดิมเรามาในคอนเซ็ปต์เล่นเกมเก่าก่อนนะจ๊ะเพราะว่าจะได้รู้ว่าเกมเก่าก็แตกได้ไม่ใช่ว่าแตกเกมใหม่ๆ มันอยู่ที่เว็บ เอ้าหมดว่ะ หมุนมือไหม ลองหมุนมือมั่งดีกว่า เอ้าวายมาวะ เอาวายค้างไอ้วายค้างสามรอบ โอ้โห เอาหมุนมือกันซะหน่อย ขี้เกียจเปิดแล้วอ่ะเปิดเยอะ หมุนมือเข้าเลยปะเนี่ย เข้าว่ะหมุนมือคือเข้าเลยว่ะสิบห้าครั้งเกมนี้คือขึ้นชื่ออยู่แล้วกับการให้ scatter เยอะ สี่ตัวสิบห้าครั้ง และวายก็ค้างค้างด้วยนะจ๊ะ โอ้ มันจะวายมันจะเพิ่มทุกทุกการแตกปะอ่าอย่างเช่นแตก เพิ่มไหมเพิ่มเออวายทุกครั้งเพิ่มเพิ่มเพิ่มทุกๆการแตกอยู่แล้วเนี่ยแตกเพิ่มก็เพิ่ม ไหลอีกก็เพิ่มอีก ไปได้เรื่อยๆเลยอย่างนี้โหสบายเลยยิ้มเลย สงสัยสงสัยวันนี้เปิดออโต้ไม่น่าเข้านอกจากหมุนมือเข้าอย่างเดียวอะดูทรงแล้ว
太好運啦！
ห้าพันแล้วกำไรมาแล้ว กำไรมาแล้ว ยังไง เอ้ามาอีกมา มาอีกไหมมาอีกมา
哇！
คูณสิบแล้วอีกห้าครั้งคูณสิบ
啊！
ไปที่ อุ้ยนิ่งเลย เอ้ยนี่ไงใช่ไหมหกร้อย เอาดิวะ อีกสามครั้งไป ครั้งสุดท้าย เอ้ยนี่ไงสามสิบสามสามร้อยสามสิบ หมดเลยสิริรวมทั้งสิ้น สามพันสามร้อยห้าสิบห้า นะจ๊ะเฮ้ยหมุนมือดีว่ะ หมุนมือต่อหมุนมือต่ออย่างนี้ต้องหมุนมือก่อนนะหมุนมือเข้าเลย เปิดสิบครั้งเปิดฟรีเอ้ยเปิดออโต้ไม่เข้า อยู่ทรงว้ามาอีกไหม มาว่ะ หมุนมืออีกก็มาอีกอ่ะ ขออีกสักตัวได้ไหมล่ะ อ่ะจากสิบห้าครั้งมันจะกลายเป็นสิบเจ็ดป่ะ ขออีกสักตัว ไม่มาไม่เป็นไรสิบห้าครั้งไป ถือว่าถือว่าก็ไม่แย่นะเพราะว่า หมุนมือมาไงถ้าไม่ดีตัดสินใจถูกแบบลองหมุนมือไม่งั้นนะไม่เข้าเลย ตอนนี้ขึ้นไป แปดพัน แล้วนะได้กำไรมา ห้าพัน แล้ว โอ้วายมาอย่างนี้หูเสียดายคูณนะคูณน้อยอยู่ ไม่งั้นเมื่อกี้น่าจะเยอะอยู่แล้วเจ็ดร้อยแปดสิบ เบ็ดร้อยไง ถ้าตีตีเป็นเบ็ดบาทก็แค่เท่าไหร่ เจ็ดบาทแปดสิบตังค์เงี้ยเหรอ เข้าใจอารมณ์ใช่ไหม เออ
太好運啦！
เฮ้ย พันสี่เองเหรอ พันสี่เองเหรอ พันสี่เองเหรอโอ้ สองร้อย ไม่คูณสิบสักทีอะ
頂啊！
โอ้ยถ้าจะนิ่งแต่ก็ไม่เป็นไรยังได้อยู่ เอ้ารางวัลก้อนโตเลยวะ สามพันหกเลยรางวัลก้อนโตเลยก้อนใหญ่ด้วย เฮ้ยคูณเก้าแล้วเหลืออีกสองครั้ง ขึ้นคูณสิบโชว์ไปหน่อยที อืมนี่ไงคูณสิบ รถสปอร์ตไม่มาหว่าไม่เป็นไรไป สิริรวม ห้าพันหกร้อยห้าสิบ ไปไปกันต่อ อย่าเพิ่งไปย่อท้อดิอืม แถวบ้านกูเรียกโลภเขาบอกว่าโลภมากมักลาภหายแต่กูโลภไงประเด็น ประเด็นอยู่ตรงนี้เลยประเด็นอยู่ตรงที่โลภนี่แหละไม่มีอะไรเลย หมื่นสามนะเว้ย ตอนนี้ขึ้นหมื่นสามแล้ว กำไรหมื่นหนึ่งอะพูดง่ายๆ ถูกปะ อืม กำไรหมื่น โอ้ว้าว ดูมันแตกดิ แต่แตกคือถูกอะหกสิบบาทเอง ถูกปะ ซื้อไหม เจ็ดพันห้าไปดิ เออ โถูกแบบโลภมากมักลาภหายไปเลย ลองกดดู จะไปรีรออะไร เออ เอ้า ยังไง กี่ตัว เอ้า ห้าตัวว่ามา หกไหม หกไหมล่ะ ยัง ยังได้ลุ้นอีกตัวหนึ่ง ไม่หกว่ะ สิบเจ็ดครั้ง มา ได้เยอะกว่าเดิมด้วย โห กูกลัวใจเลย เจ็ดพันห้านะเมื่อกี้ โอ้ย คูณสองมาแล้ว ห้าบาท เออ เปิดหัวดี ถือว่าเปิดหัวดี อ่ะ คูณสามไม่ดิ อุ้ย นี่มึงหายไปเจ็ดครั้งนะ มึงสองร้อยกว่าบาทเองเหรอ เฮ้ย ถามจริง มึงนิ่งเกินไปแล้ว เฮ้ย อ่ะ ที่มาของคำว่า โลภมากมักลาภหาย หุยจริงๆ หืม เอ้ย สี่ร้อย มาที่ไหล ไหลต่อไหลอยู่ ไหลอยู่
哇！哇！
โอ้ ครั้งสุดท้าย
太好啦！哈哈哈哈。
โอ้โห เรียบร้อยเลย อ่ะ เล่นให้ดูนะ โลภมากมักลาภหายจริงๆ พอเลย กูพอแล้ว เจ็ดพัน เท่ากับว่าได้กำไรมา สี่พัน เออ ก็ยังดี หู ไม่งั้นนะ ได้เป็นหมื่นแล้ว อ่ะ โอเค วันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญเลย ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์ กดสมัครกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย